สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้านี้โปรยปรายลงมาด้วยหิมะเนาะค่ะ กะย่างเนาะค่ะเนาะ มื้อเนี่ยย่างคือเก่าละจ้ะ เดินเดินเดินนะจ๊ะ อยากรู้ หิมะตกพี่น้อง กำลังย่างออกไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ออกแต่เช้า เพราะว่ามื้อนี้สิมีล้างห้องน้ำสองหม่อง ก็เลยไปเฮ็ดหม่องนี้แต่เช้า เสร็จจากหม่องนี้ก็ไปต่ออีกหม่องหนึ่งเนาะ มื้อหนึ่งกะ บางมื้อกะบ่มีดอกพี่น้อง บางมื้อเพิ่นก็โทรมา เอามาล้างห้องน้ำให้แหน่ เฮาก็ต้องไปเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิถ่ายหลายๆฉากให้เบิ่งระหว่างทางย่างเนาะ กำลังย่างออกจากไอ้ซอยในบ้านเนาะ เดี๋ยวพ้อกันนั่นตามนำทางนำแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างทางเฮาก็ต้องย่างถึงป้ายรถเมล์พี่น้อง เดี๋ยวอันตุ๊กตาขออันแต่งหมวกจักหน่อยก่อน รู้สึกว่าหิมะมันสิลงแฮงเนาะจ้ะ แต่งหมวกแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เวลาหิมะมันตกมันสิลงมาถืกผ้าร่มเนาะ มันสิบ่ถืกไอ้หมวกเปียกเนาะพี่น้องเนาะ มีถุงมืออยู่พี่น้อง ถุงมือใส่อยู่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิย่างต่อไปเนาะพี่น้อง ย่างข้ามสะพาน เขาเจ้ามีรถ เขาเจ้า รถเขาเจ้าก็จอดให้ บ่ต้องรีบเด้อพี่น้อง อย่าแล่น เดี๋ยวมันลื่น รถเขาเจ้านิสัยดี มื้อนี้เฮาบ่ต้องย่างนำถนนใหญ่เนาะ ตุ๊กตาก็สิย่างลัดตัดตอนไป ให้มันช้า ให้มันฮอดหม่องเฮ็ดงานไวที่สุดเนาะ ถ้าตุ๊กตาย่างนำทางใหญ่ ทางเส้นรถเมล์ มันก็สิช้าเนาะพี่น้อง ก็ย่างเข้าหมู่บ้านแหน่ ตึกช่องห้องหอที่เพิ่นอยู่แหน่ ห้องเช่าเพิ่นแหน่จั่งซี้นะ คนก็บ่มีดอกพี่น้อง ก็ตามที่นั่นตุ๊กตาเว้าให้ฟังนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่คนเดียวมันโดดโดด เดินคนเดียวมันโดดเดี่ยว ก็ได้พี่น้องนี่แหละเป็นเพื่อนเนาะ เป็นหมู่เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ การอยู่การอาศัยของเขาเจ้าเนาะ <coughs> ว่าลำบากอยู่ ตุ๊กก็อยู่ไปจั่งซี้แหละ ดวงวาสนาเจ้าของมันตก ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลเกิน เฮาสิถอยหลังก็ถอยยากนะ ก็เลยบืนไปคือปลานี่พี่น้อง บืนไปคือปลานี่ล่ะ จั่งใดมันสิพ้อหนองน้ำ มันหนองน้อยหนองใหญ่หนองอุดมสมบูรณ์ บืนไป คันบ่พ้อก็ตายแห้งโพกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปให้เจ้าของ เดี๋ยวสิได้ย่างออกนอกถนนใหญ่นิดนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นสะพานหม่องโรงเหล็กใหญ่ ตอนนี้ก็ออกถนนใหญ่มาแล้วเนาะพี่น้อง มันสิมีถนนอันให้เฮาย่างเฉพาะเฮาอยู่ ถนนจักรยานให้เฮาอยู่ เฮาก็ย่างนำขอบทางไป ก็หิมะก็ลงปล่อยๆ เนาะพี่น้อง ปล่อยๆ ของเขานี่ก็คือ ความหนาวบ่ต้องเว้าฮอดพี่น้อง -15 น้ำมูกน้ำตาเป็นน้ำแข็งพุ้นละพี่น้อง ข้างขนตาเฮานะ อีพาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไว้มาทางนี้ก็เป็นแม่น้ำ มื้อหลังตุ๊กตาสิไปค้นมาอยู่ดอกว่าชื่อแม่น้ำนี่แม่น้ำหยังเนาะ แม่น้ำใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ท่อแม่น้ำโขงบ้านเฮานั่นล่ะ ไปตามทางมันก็สิมีรถไฟ รถบัส มื้อนี้รถเบอร์ 2 บ่แม่นนั่นโซเฟอร์ส่วนโตเนาะ ทางพุ้นก็เป็นรถไฟโรงงานค่ะ โรงงานทุกเหล็กเด้อพี่น้อง มันอยู่ใกล้โรงงานเหล็กเนาะ เหล็กเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะพี่น้อง แผ่นหนึ่งก็ความสูงประมาณเมตรหนึ่งอะพี่น้อง เป็นแผ่นเดียว แล้วเขาก็สิเอามาผ่านะพี่น้อง ผ่าเป็นเส้นเล็กเส้นน้อย หรือว่าตัดเป็นชิ้นเป็นอัน แปลงรูปส่งออกนอกประเทศเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือรถไฟบริษัททุกภาชนะของบริษัทเนาะ เหล็ก เป็นร้อยๆแผ่นนะพี่น้องที่เขาทุกมานี่ และความสูงความหนาของเหล็กนี่ หนาเท่า 1 เมตรนะคะ เท่า 1 เมตร เขาเฮ็ดงาน บริษัทที่ตุ๊กอยู่นี่มันก็อยู่ใกล้บริษัทเหล็กเนาะ นี่ สังเกตว่าแม่น้ำนี่เขาใส่น้ำ เพราะว่ามันอยู่ใต้แม่น้ำนำ แล้วเขาก็จัดแปลงได้สัดส่วนบำบัดน้ำเสียอีหยังอยู่ในบริษัทนี้เลย แล้วเขาก็อาศัยน้ำจากแม่น้ำนี่เป็นกระแสไฟฟ้านำนะ แม่พี่น้อง มันเป็นน้ำแข็ง มันเริ่มสิเป็นเบิดแล้วพี่น้อง มันหนาวนะ ตอนนี้ตุ๊กกะย่างข้ามสะพานข้ามเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ได้เว้าไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะ นี่พี่น้อง เป็นน้ำแข็งนำรอบภูเขาก็จะมีหมู่บ้านข้างเทิงเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ความงามของมัน มันก็งามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็หนาวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวตุ๊กสิปรับไอ้การอยู่การจั่งใดสิออกย่างจั่งซี้ได้ก็ใช้เวลาโดน ต้องเฮาเข้าใจใส่เสื้อผ้านำพี่น้อง ถ้าไปใส่ฟิตๆ อันติดโตแนบโตน่ะ อาจสิเฮ็ดให้เฮาหนาว ระหว่างทางก็สิมีพนักงานบริษัทเหล็กเขาย่างออกมาสำรวจ โรงงานเหล็กผู้บ่าว เขาก็มาสำรวจโรงงานเหล็กเขานะพี่น้อง รอบๆที่ตุ๊กอยู่ก็เป็นภูเขาเนาะ อันที่ย่างออกมานั่นก็คือ นั่นล่ะคือหมู่บ้านที่ตุ๊กอยู่อาศัยเนาะจ้ะ ย่างเข้าไปอยู่ใต้ตีนเขาเนาะ ก็รอบๆเขื่อนสูงๆพู้น ตุ๊กก็เคยไปย่างออกกำลังกาย เวลาหน้าร้อนจ้ะ เดี๋ยวสิพาย่างลัดเข้าไปในอันโรงงานเหล็กเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นทางลัดที่ไอ้ตุ๊กใช้ประจำ ย่างประจำ ถีบจักรยานประจำ ถ้าเมื่อว่าเฮาสิย่างนำอันทางรถเมล์น่ะจ้ะ ย่างบ่ไหวดอกโค้ง ชั่วโมงหนึ่งก็บ่แล้ว บ่ฮอดหม่องเฮ็ดงานเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างลัดเลาะโรงเหล็กนี่ไปจ้ะ ตัดโรงเหล็กไปเลย เดี๋ยวย่างนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเข้าลอดไอ้บริเวณสะพานโรงเหล็กไปเนาะจ้ะ ถ่ายเอาไอ้เขื่อนที่เฮาย่างมาเมื่อกี้นะ ฝั่งทางนี้นะจ๊ะ ตุ๊กตาย่างมาฮอดฝั่งทางนี้แล้วเนาะ มันก็เป็นน้ำแข็งรอบๆ นั่นยาว คือเป็นแม่น้ำเด้อจ้ะ สีขาวๆ นะ คือน้ำ แต่ว่ามันเหลืออีกอยู่หน่อยนึงดำๆ นี่จ้ะ บ่ทันได้เป็นน้ำแข็งเนาะ มันเป็นน้ำไหลเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นสายน้ำไหล มันบ่สามารถที่จะจับแข็งกันได้นะ อันหม่องที่บ่ทันได้เป็นแข็ง มันก็ไหลกันปุ้นขึ้นช่วงนั้นนะจ๊ะ เป็นปุ้นจากอันข้างเทิงลงมาก็มาเป็นปุ้นอยู่พี้นะจ๊ะ ถ้ามันเป็นน้ำแข็งเบิดนี่ ก็คือว่าเล่น <coughs> ลงไปย่างได้เลยจ้ะ ความแข็งของมันก็อยู่ที่ว่าครึ่งเมตรเนาะ ที่มันดำดิ่งลงไปข้างล่างนะจ๊ะค่ะ ประมาณเกือบครึ่งเมตรความหนาของน้ำแข็งเนาะ เราก็สามารถลงไปเล่นสเก็ตสกีได้ มันมีแม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งเนาะ ที่เขามักไปเล่น แล้วก็เจาะตกปลา <coughs> เจาะน้ำแข็งตกปลานะ เดี๋ยวนี่ตุ๊กก็ละสิย่างเข้านี่เนาะจ้ะ ลัดไปโรงงานเหล็กเนาะ ย่างผ่าโรงงานเหล็กไปเลย นี่ก็คือคล้ายๆ กับบ้านเฮาเนาะ เห็นฝาผนังหม่องใดก็มาขีดมาเขียนใส่เนาะ งานศิลปะวัดนี่นะ ตุ๊กก็สิย่างข้ามเข้ามาบริษัทโรงงานเหล็ก โรงงานเหล็กที่ว่า 3,000 ไร่เนาะ รอบๆ ที่อำเภอตุ๊กอยู่นี่ เขาสร้างบริษัทเหล็กเนาะ เป็นโรงงานเหล็กที่ใหญ่ 3,000 ไร่ หม่องใดมีน้ำ มีแม่น้ำสายนี้ บริษัทนี้ก็สิตั้งยาวไปนำตามสายน้ำเนาะจ้ะ ก็ย่างขึ้นมาฮอดโนนแล้วเนาะ ขึ้นมาเทิงโนนแล้วเนาะพี่น้อง มันก็เห็นป้ายบริษัทเนาะจ้ะ ป้ายชื่อ เสิร์ชเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ เขาสิมักย่าง คือตุ๊กตานี่ล่ะ เด็กน้อยไปโรงเรียนหรือจั่งใดบ่รู้ แต่ส่วนมากเด็กสวีเดนสิบ่ย่างนะพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นต่างด้าวคือเฮานี่ล่ะ เขามาอยู่ การอยู่อาศัยยังบ่ทันได้อันเข้าที่เข้าทางจั่งซี้นะ การเงินยังบ่พอเพียงจั่งซี้นะ พี่น้องเอ้ย คันเว้าไปแล้ว ความลำบากนั่น อยู่เมืองไทยสบายกว่า สิเฮ็ดหยังก็ได้ ขายของก็ได้ ตามทางนั้นบ่ว่ากันพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แต่อยู่ทางนี้ แม้แต่ดังควันไฟอยู่กับบ้านก็ถืกโทรแจ้งแล้วเด้อพี่น้อง เจ้าเฮ็ดอิหยัง มันเหม็น มันกลิ่นนู่นนี่ โอ้ย สำหรับปีเจ้าอีมานั่งอัน เปิดร้าน คิดมื้อนี้สิขายลูกชิ้นเสียบขายนำขอบทาง พี่น้องเอ๋ย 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 เฮ้ย เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เจ้าได้เงินมาจากไส รัฐบาลต้องฮู้ทุกบาททุกสตางค์ รายได้เจ้าได้มาเท่าใดจักบาท เฮาก็สิย่างผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ อยู่ใกล้โรงงานเหล็ก เริ่มเมื่อยแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มหอบแล้ว อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์บ่ฮู้เนาะ เป็นของอะไร เขาสร้างไว้ให้เฮาเช่าเฮาหยังอยู่จั่งซี้นะ พวกมาเช่า ขนาดบ้านเช่านะพี่น้อง อูอาบักใหญ่ แต่ละห้องแพงคัก ทุกมื้อตุ๊กก็สิย่างนำทางเส้นนี้เนาะพี่น้อง ทางเส้นนี้ แต่ว่าตุ๊กอีบ่ย่างตรงไปเนาะ อีบ่ย่างตรงไปพุ้น มันอ้อม ตัดปัญหา ย่างเป็นเส้นต่ำเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปเส้นต่ำ มันก็ลัดแหน่จักหน่อย ใกล้สิฮอดอันถนนใหญ่แล้วพี่น้อง เซาแล้วเด้อพี่น้อง เซาแล้ว ทางนี้ก็เป็นถนนรถไฟพี่น้อง ถนนรถไฟสาย ใช้ร่วมกันกับบริษัทเนาะ บริษัทเหล็กกับเอกชน รถไฟเอกชน รถไฟไฟฟ้า รถไฟโดยสาร มันสิผ่านเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ หนาวๆ กลายเป็นแบบหอบแฮกๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ง่ายเลยเด้ ผ่านก็สิเจอต้นไม้ต้นนี้บักใหญ่เนาะ เขาก็สิมาแกะสลักไว้ สลักเป็นรูปคนรูปหยัง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรูปคนรูปบ้าน ตึกโอ่อ่า รูปหน้าคน ขึ้นไปฮอดพุ้นก็เป็นคนคือกัน คนกับคน เขาก็เนาะพี่น้อง อันบ่ย้านบ่ ย่างผู้เดียว ชินแล้วพี่น้อง ชินแล้ว ย่างชินแล้ว บ่มีผู้ใดกล้ามาหาข้อยดอก เฮาย่างจนว่าเฮาชินแล้ว แต่อยู่นี่มันก็ เฮาก็เชื่อบ่ได้คือกันว่าอิหยังอีเกิดขึ้นกับเฮาเนาะ แต่ว่าตามที่ย่างมานี่ก็บ่ทันได้มีอิหยังกับเฮาดอก ก็ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ได้พี่น้องนี่ล่ะเป็นหมู่ เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทางย่าง ไอ้อุปสรรคของตุ๊กตาเนาะ การมาใช้ชีวิตอยู่สวีเดน มันเป็นจั่งใด เนี่ยรถไฟแล่นผ่านพี่น้อง หลังจากย่างออกมา ทะลุจากหม่องอันโรงงานเหล็กแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางตุ๊กมา ทางพุ้น ถ้าตุ๊กย่างมาเส้นนี้ ตุ๊กสิโค้งขึ้นตามเส้นนั่นนะจ๊ะ ตามเส้นพู้นโค้งภูเขาลงไป ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง เฮาย่างลัดตัดตอนโรงเหล็กนี่มันก็เป็นพุ้นโรงเหล็ก ไปพอฮอดพุ้นพี่น้อง นี่รอบบริเวณไปโรงเหล็ก ฝั่งทางพุ้นเนาะ ตุ๊กก็สิย่างลงไปนี่เนาะ เข้าไปหม่องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่น้อง ถ้ามักให้ตุ๊กเว้าบรรยายหรือจั่งใดก็ติมาเด้อจ้ะ ติเตือนมา ให้ตุ๊กไปถ่ายหม่องหั้นหม่องนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ ติมาได้จ้ะ เพราะว่าเป็นยูทูบน้องใหม่ กำลังหัดเฮ็ด กำลังหัดติดต่อ ตัดต่อนะจ๊ะ ตัดต่อให้มันแบบว่าน่าดู ภาพบ่เคลื่อนที่ ยังกำลังเรียนนะจ๊ะ เป็นยูทูบน้องใหม่เนาะ อยากถ่ายทอดว่าการอยู่อาศัย การเป็นอยู่ของตุ๊กเป็นจั่งใด แต่ละมื้อไปไสจั่งซี้เนาะ มักกะให้กำลังใจตุ๊กแหน่เด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ มื้อหลังกะสิเฮ็ดคลิปดีๆ งามๆ ใหม่ๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้องเนาะจ้าเนาะ ใช้ชีวิตอยู่เมืองสวีเดนบ่ได้ง่าย คือคนบ้านเฮาคิดว่าได้ไปเมืองนอกเมืองนา มาเบิ่งการอยู่ของแต่ละคน บางคนได้ดีก็ดีนะคะ บางคนก็มาลำบากก็ลำบาก บางคนมาปานกลางก็คือตุ๊กนี่ล่ะจ้ะ ปานกลางเนาะ ดิ้นรนสู้ไป คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุผู้สุคน กินข้าวแซ่บนอนหลับ สวัสดีจ้า